สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการทำบุญ วันศาสตร์ ซึ่งเขาเรียกว่าศาสตร์ลาวนะคะ ที่วัดหนองแขม อำเภอ เมือง จังหวัดลพบุรี ซึ่งก็เป็นประเพณี ที่ทำบุญ อุทิศให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว มันก็จะตรงกับ สิ้นเดือน10สำหรับวันนี้ ที่วัดหนองแขมก็มีคนมาทำบุญกัน เต็มศาลาเลยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงเช้า ชาวบ้านเขาก็จะจัด เป็นฉลอม มีผลไม้ หลายๆอย่าง แล้วก็เครื่องครัว
โอ้น้อยหนาเต็ม
เสร็จแล้วก็เป็น
หนาเต็ม
หอมกระเทียมพริก อยู่ในฉลอม คือแต่ละบ้านเขาก็จะจัดมาแล้วแต่มีอะไรก็ใส่
มาคนเดียวเหรอ อ๋อได้กล้วยอ่ะ
เหมือนทำบุญ
อันนี้ศาสตร์ลาว
เป็นสังฆทานใหญ่ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็
เพิ่งมาเมื่อ 2 วัน
จะทำกัน เป็นประเพณีเลยนะคะ
อ้าวแม่มาคนเดียวเหรอ เดียวตามหลังมา โอ้ย โอ้ย อ้าว คุณยายแมว อ๋อไปสอบ เออเหมือนกันแหละ
ซึ่งประเพณีอันนี้ก็ทำต่อเนื่องกันมา ยาวนาน ก็ จะมี แทบทุกวัด สำหรับ ศาสตร์ ของลาว ส่วนศาสตร์ไทยก็ คงจะเป็นวันพระหน้านะคะ การที่เราได้มาทำบุญ จะได้กุศลหรือไม่ก็อยู่ที่การที่ว่าเรา ตั้งใจ ตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็ขณะกำลังทำ แล้วก็หลังที่ทำไปแล้ว คือทำใจให้ บริสุทธิ์ เยือกเย็น แล้วก็ทำใจให้เป็นบุญเป็นกุศล สำหรับในการทำบุญในแต่ละครั้งนะคะ
ทอดกฐินแล้วเดี๋ยวเกิดไม่อยู่
ในเช้าวันนี้ ก็อยู่ที่ วัดหนองแขม ซึ่งบริเวณวัดก็ เป็นศาลาการประเรียน ซึ่งหลังใหญ่ ใหญ่มาก สำหรับ พอที่ บุคคล จะมาทำบุญกันได้ทั่วถึง เพราะวัดนี้ก็เหมือนกับเป็นศูนย์รวมของ คนรอบๆ
วันนี้เยอะ
ก่อนที่จะมีการทำบุญในแต่ละครั้งก็มีการ อาราธนาศีลห้า รับศีลห้าจากพระภิกษุ เพื่อจะให้ มีใจที่แจ่มใสและบริสุทธิ์ ทุกครั้ง ของ พุทธศาสนาเรา สำหรับวันพระนี้ก็ พระครูวาปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาส วัดหนองแขมก็จะขึ้น ธรรมาสน์ เทศนา วันนี้ท่านก็ได้เทศนาเรื่อง การทำบุญ คือไม่มีการ ดูถูกบุญที่เล็กน้อย โดยยกตัวอย่างว่า มี ผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ทำบุญด้วย ข้าวตอก เพียง กำมือเดียว แต่พอดีไปใส่ บาตรกับเนื้อนาบุญ ที่ออกมาจาก วิโรธสมาบัติคือพระมหากัสสปะ พอนาง คนนี้ได้ตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดา บนสวรรค์ อันนี้คือตัวอย่างที่ ได้เทศนา ในการทำบุญเล็กๆน้อยๆสำหรับ คนที่ ไม่ให้คนดูถูกบุญว่าเป็นบุญเล็กๆน้อยๆก็เป็นบุญนะคะ ช่วงนี้พอพระ ท่าน ที่ไม่ได้เทศก็ ฉันตามปกติ ส่วน ในการเทศก็คือ ท่านพระครูเจ้าอาวาส ท่านก็ได้ขึ้นธรรมาสน์เทศนา เราก็ได้ติดกันเทศกันไป พอเทศนาเสร็จแล้วก็มีการ น้อมถวายฉลอม ที่ได้ตะเตรียมกันมา ในแต่ละวันในแต่ละบ้าน แล้วก็ รับพร สำหรับการสร้างศาลาการประเรียนนี้ก็ เป็นแรงศรัทธาของชาวบ้านหนองแขม ตลอดกับ บุคคลที่อยู่บริเวณรอบๆก็ร่วมใจกันสร้างศาลา หลังนี้ขึ้นมา ก็เป็นแรงศรัทธาที่ คนไทยเราก็ยัง นับถือศาสนาพุทธ อย่างมั่นคง สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะจบเอาไว้แค่นี้นะ ก็ไว้พบกันโอกาสหน้านะคะจากสาธุChannel สวัสดีค่ะ